สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านโอ้โหเด็กอีกแล้ววันนี้ วันนี้นะครับก็ มาพบกับการรีวิว นะ โอ้โห โตโยต้า ยาริสนะครับ วันนี้นะลูกค้าก็มาติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์ใน หลาย ๆ อย่างเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูกัน อันดับแรกเลยนะ นี่ก่อนเลย ลูกค้าเลือกเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียน นะครับ เป็นขอบสแตนเลสสีดำนะ นี่แล้วข้างหน้ามีอะคริลิกใสป้องกันทะเบียนด้วย นะครับ สวยๆเลย ดูกันด้านนอกก่อนนะ นะครับ แล้วเสร็จแล้วนี่ เบ้ารองมือ งานโครเมียมสวยๆจากฟิตนี่โอ้โหโครเมียม เงากับด้านตัดโลโก้คำว่ายาริสเด่นๆเลยนะ กับประตูสี่บานเลย นี่นะครับ อย่างนี้เลยทั้งสองข้างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งกัน นะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกส่วน นี่นะครับ ในส่วนของ ด้านบนหลังคา นะครีบฉลาม นะครับ รับสัญญาณเหมือนเดิมนะวิทยุฟังชัดเจนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือความสปอร์ตและสวยงามนี่ นะครับ มาและไฮไลท์ของคันนี้นั่นก็คือ นี่ครับ ติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ นี่ สียอดฮิต ดำด้ายแดง โอ้โหพรีเมียม พร้อมผิดแผ่นปิดแผ่นท้ายนะ ด้านหลังเลยเบาะพับ มีให้เต็มๆ ด้านหลังนี่ใหญ่ เต็มผืนอย่างนี้เลย ไปดูกันต่อในส่วนของด้านในกัน นะครับ นี่นะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดเลย นะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ นะครับ ทุกซอกทุกมุม นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ย้ำทุกครั้งงานปูพื้นเข้ารูป คิว เจ นะครับ เป็นหนัง พี ยู นะครับ ตัดเย็บทับกับหนัง เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลนะฮะแบรนด์ คิว เจ เด่นชัดรีดร้อนแผ่นกันลื่น นะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ เต็มๆนะพร้อมกับพุ่มพวงมาลัยนะดำแดง นะครับ เข้ากับชุดเบาะเลย นี่นะครับ สวยๆกัน โอเคนะครับป้าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทางเจ้าของรถกันนะว่า เมื่อเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง โอเคครับ โอเคครับมาช่วงท้ายละเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับทางพี่ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้กันนะครับ ว่าเมื่อเขาเห็นแล้วว่าติดตั้งเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกครั้งแรกเลยที่เห็นเขารู้สึกยังไง สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อไม่ทราบคุณพี่ชื่อคุณอะไรครับถือถือได้เลยครับ
อ๋อชื่อหวานค่ะ
อ่าพี่หวานนะโอเคครับพี่หวานมาวันนี้มาเลือกเปลี่ยนอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือนะครับพรมปูพื้นเสาแล้วก็กรอบป้ายทะเบียน
ใช่ค่ะ
อันดับแรกเลยน้องๆที่นี่บริการเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเรื่องการบริการนะคะบริการดีมากค่ะแล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะที่ที่สำคัญนะคะของแถมเยอะด้วยค่ะ
อืม อืม โอ้โหครับพี่ขอบคุณมากครับ แล้วคราวนี้พอเมื่อทำการเปลี่ยนในส่วนของหลักๆเนาะชิ้นใหญ่หน่อยก็คือพรมปูพื้นเข้ารูปไง คิว เจ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้พอเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ที่ที่ได้เห็นเลย
สวย สวยค่ะแล้วก็ดีค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือมันเปลี่ยนลุคจากภายในที่ตอนแรกมานี่มันอาจจะดูทึบๆหน่อยเนาะตัวนี้ก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่หวานเนาะใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะครับ มากๆด้วยที่วันนี้ให้เกียรติมาใช้บริการแล้วก็ให้เราได้สัมภาษณ์นะครับ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญ เอ่อคุณพี่หวานกลับมาใช้บริการกับเราอีกนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับงั้นยังไงคลิปนี้ผมกับทางคุณพี่หวานต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนอีกครั้งนี้ขอตัวไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ